ลูกเณรที่รักทั้งหลาย หลวงพ่อ รู้สึก ดีใจ และก็มีความสุขมาก ที่ได้มอบดวงแก้วให้แก่เณรผู้บริกร จำนวน 41 รูปในวันนี้ ซึ่งเป็นวันสามเณรและตรงกับวันเด็กด้วย ที่ดีใจก็คือ ลูกเณรทุกรูปได้ใช้วิริยะอุตสาหะ ในการที่จะทรงจำบาลีไวยากรณ์ ซึ่ง ไม่ใช่ง่าย สำหรับ ลูกเณรทุกรูป ที่เป็นลูกเณรของหลวงพ่อ เพราะว่าลูกเณรทุกรูปมีกิจวัตรและกิจกรรม ที่เป็นทางมาแห่ง บุญบารมีเนี่ยมาก จะต้องเจียดเวลาในการที่จะ มาศึกษา มาท่องบนมาทรงจำเอาไว้เนี่ย มันไม่ใช่ง่าย อย่างที่ พระมหาสวิตเรียนธรรมเก้าประโยคได้ กล่าวรายงานมาเบื้องต้นนั้น เพราะนั้นการที่ สามารถทรงจำได้นี้เนี่ย หลวงพ่อก็ดีใจ ไปถามทุกๆรูปใน 41 รูปนี้ มาใช้เวลาเนี่ยนานไหม บางรูปก็ บอก2 เดือนบ้าง3 เดือนบ้าง มากกว่านั้นบ้าง ซึ่ง หลวงพ่อดีใจ ที่ได้เห็นได้พูดได้คุยกับลูกเณรทุกๆรูป ได้ยินได้ฟังลูกเณรตอบหลวงพ่อมา เท่านั้นวันเท่านี้วัน ก็ได้ตอกย้ำกับลูกเณรทุกรูปว่า หลวงพ่อดีใจ ลูกเณรเก่งมาก ที่ทรงจำบาลีไวยากรณ์ได้ มันน่าอัศจรรย์ เพราะว่าสามารถบริหารเวลาที่ มีอย่างจำกัดจำเขียนี้เนี่ย มารักษา สิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของ มวลมนุษยชาติและสรรพสัตว์ทั้งหลาย คือการทรงบาลีไวยากรณ์ ที่จะไปเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เก็บไว้ในภาษาบาลี เพราะฉะนั้นจึงมีปิติและภาคภูมิใจมากทีเดียว บาลีนี้เนี่ย เป็นภาษาที่สำคัญมากเพราะเก็บรักษาความรู้ ที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มนุษยชาติดำเนินชีวิตถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์พ้นจากวัฏฏะได้ กว่าจะมีความรู้เหล่านี้มา บันทึกไว้ใน ภาษาบาลี ก็ต้องมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกว่าจะมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยาก อย่างนั้นก็ทั้งสร้างบารมีทำความเดียวเนี่ย20 อสงไขยแสนมหากัป อย่างกลางก็40 อสงไขยแสนมหากัป อย่างมากก็80 อสงไขยแสนมหากัป แปลว่ามันนานมากเหลือเกิน สั่งสมความดีมาแล้ว กว่าจะได้มาตรัสรู้ ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือความรู้นี้นะมันมีอยู่แล้ว เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต การเวียนว่ายตายเกิด ความทุกข์ของชีวิต สาเหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางที่จะดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ มันมีอยู่ แต่ว่าถูกบดบังไว้ด้วย กิเลสอาสวะซึ่งเป็นเครื่องมือของพญามาร แต่ว่าบดบังไม่ได้มันก็มีขอบเขตจำกัดเมื่อมีบารมีเต็มเปี่ยม นั้นกว่าจะ ศึกษาความรู้เหล่านี้มาสอนตนเองและมนุษย์และเทวดาได้ ก็ต้องสละทั้งทรัพย์อวัยวะชีวิตมากมายทีเดียว เมื่อได้บรรลุธรรมแล้วก็ถ่ายทอดความรู้นี้ยังมนุษย์และเทวดา เมื่อดับขันธปรินิพพานไปแล้วก็รวบรวมคำสอนนี้ เก็บรักษาไว้ในภาษาบาลี เมื่อความรู้ที่สำคัญนี้ถูกเก็บไว้ที่ภาษาบาลี เราก็จะต้องศึกษาภาษาบาลี นี่ จึงเป็นเรื่องเฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น ผู้ที่มีบุญน้อย ยากที่จะมีโอกาสจะมาศึกษาตรงนี้ได้ จะถูกเครื่องพันธนาการของชีวิตตรึงให้ไปติดกับสิ่งเหล่านั้น อย่างที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ติดกับเรื่องการทำมาหากินมั่ง การครองเรือน การสนุกสนานเพลิดเพลินอะไร อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่ ที่จะหลุดรอดมาศึกษาภาษาบาลีได้เนี่ย มีเพียงนิดเดียว เพราะฉะนั้นการที่ลูกเณรทุกรูป ได้ใช้วิริยะอุตสาหะ ทรงบาลีไวยากรณ์ได้ ก็ได้ชื่อว่า ได้รักษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ เพื่อประโยชน์แก่ ตัวเราเอง มวลมนุษยชาติเทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลาย หลวงพ่อจึงขออนุโมทนาสาธุการ กับลูกทั้ง41รูป และเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะสอบบาลีสนามหลวงกันแล้ว ซึ่งจะตกอยู่ในช่วงปลายเดือนมกราคม ถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ หลวงพ่อก็หวังว่า ลูกๆทุกรูป ทั้งพระทั้งเณร โดยเฉพาะสามเณร41รูปนี้นะ ซึ่งเป็นตัวแทนของ ภิกษุสามเณร ที่มาในวันนี้นะ ก็คงจะทำความปรารถนาของหลวงพ่อ ที่ตั้งใจมาอย่างยาวนานเลย ว่าอยากจะให้ ยกชั้นให้ได้ เพราะการยกชั้นเนี่ย แม้ว่ามันจะยากแต่มันก็อยู่ในวิสัยที่ เราสามารถทำได้ เนื่องจากคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสัจธรรม คงที่แล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และถูกเก็บไว้ในภาษาบาลีซึ่งก็ยังคงที่อยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง จึงอยู่ในวิสัยที่ เราสามารถ ที่จะสอบยกชั้นได้ ชาวโลก นักศึกษานักเรียนนักศึกษาทางโลก ก็เรียนความรู้มากมาย ถ้าเทียบจำนวนวิชาละมากกว่าของเรา แต่ก็ยังสอบยกชั้นได้ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็เชื่อว่าการยกชั้นนี้อยู่ในวิสัย ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ฟุ้งฝันไป หลวงพ่อเชื่อว่าลูกทุกรูปเนี่ยสามารถทำได้ที่ผ่านๆมาเราเกือบทำได้ แต่ปีนี้อยากให้เป็นปีสมความปรารถนาของหลวงพ่อ คือการยกชั้นของลูกทุกๆคน การสมปรารถนาของหลวงพ่อ ที่ ลูกทุกรูปสอบบาลีได้ยกชั้น ก็คือความสมปรารถนาของ สังฆมณฑล ของมวลมนุษยชาติเทวดาและสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย เพราะว่าการสอบยกชั้นในจำนวนมากๆอย่างนี้ ก็ยังไม่เคยมีวัดไหนที่สอบได้ ตั้งแต่การสร้างชาติมาเนี่ย บรรพบุรุษรับพระพุทธศาสนา มาเป็นศาสนาประจำชาติ เอาไว้หล่อหลอมชีวิตจิตใจของลูกหลานของท่าน มี การสร้างวัดวารามการบวชภิกษุสามเณรขึ้น แล้วก็มีการศึกษาพระบาลี ก็ยังไม่เคยมี เพราะฉะนั้นถ้า เราทำได้ วัดพระธรรมกายทำได้ ก็แปลว่าทุกๆวัดก็จะต้องทำได้ด้วย แปลว่ามันอยู่ในวิสัย ที่เคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ความคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็ถูกทำลายไปแล้ว ก็จะทำให้เกิดกำลังใจที่ขยายไปยังหมู่ภิกษุสามเณร ผู้ใคร่ต่อการศึกษาความสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เก็บไว้เป็นภาษาบาลี บุญใหญ่นี้ก็จะถึงแก่ลูกทุกๆรูปทั้งภิกษุสามเณรนั่นแหละ ญาติโยมผู้สนับสนุนก็ จะได้บุญใหญ่จากลูกหลวงพ่อก็จะได้มีปิติมีความดีใจ แล้วก็มีกำลังใจที่จะทำงานพระศาสนาต่อไป เพราะฉะนั้น ขอให้ นำในสิ่งที่หลวงพ่อปรารถนามายาวนานแล้วเนี่ย ให้สมปรารถนาให้ได้นะลูกนะ ช่วงนี้เหลือเวลาอีกแค่2 สัปดาห์ก็จะสอบกันแล้ว รักษาสุขภาพให้แข็งแรง อย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยอย่าให้ไข้ ดินอากาศฟ้าในช่วงนี้มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวมันก็ร้อนเดี๋ยวมันก็หนาว ก็รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรง และทำใจให้ปลอดโปร่งจากเครื่องกังวล สิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลหรือพรหมจรรย์ หรือการสอบพระบาลีนี้เนี่ย ก็ให้ล่มสลายไป ใจของลูกทุกๆรูป ได้ปลอดโปร่งสว่างไสว ทรงจำ บาลีไวยากรณ์ได้ และทำข้อสอบได้ ได้ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ได้ด้วยการเดา หรือเสี่ยงโชคอะไรอย่างนั้นนะลูกนะ ได้ด้วยการที่เราเป็นผู้คงแก่เรียน ศึกษาเพื่อวัตถุประสงค์อย่างนี้ จึงจะเป็นทางมาแห่งความปิติของหลวงพ่อ ความภาคภูมิใจของหลวงพ่อและหมู่คณะ เพราะฉะนั้น2 อาทิตย์นี้ ให้ตั้งใจศึกษาฝึกฝนดูแลสุขภาพ ให้ดี ทำใจให้ใสๆ แล้วก็ กิจวัตรกิจกรรมอะไรที่ มันมากเกินไปก็ผ่อน อยู่ในระดับที่รักษาข้อวัดปฏิบัติเอาไว้สำหรับ เป็นเครื่องภาคภูมิใจของเรา ในยามที่ระลึกนึกถึง และเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีของ ผู้ที่จะมาบวชในภายหลัง เวลาส่วนที่เหลืออยู่นั้นก็ ศึกษาเราเรียน สิ่งใดที่เราไม่เข้าใจก็สอบถามครูบาอาจารย์ แล้วก็ศึกษาตามตำรับตำรา ศึกษาจากท่านผู้รู้ ให้ดู พี่ๆเขา ที่ ได้ สอบเรียนธรรม9ประโยคกันได้มาแล้วเนี่ย ว่ารุ่นพี่พี่ๆก็ทำอย่างไร ลูกเณรหรือน้องเณรก็จะต้องทำตามอย่างพี่เขานั่นแหละ เดินจนในรอยเท้าอันเดียวกัน พี่เขาก้าวซ้ายเราก้าวซ้ายพี่ก้าวขวาแล้วก็ก้าวขวา แล้วเราก็จะสมปรารถนากันทุกๆคน ขอให้พระนิพพาน เดชคุณหลวงปู่คุณยายอาจารย์ ได้ ซ้อนดวงปัญญา กลั่นกายวาจาใจของลูกให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถูกเก็บไว้ ในภาษาบาลีนี้ ให้ได้แตกฉานสอบให้ผ่านให้ได้ แล้วก็ ให้ได้ยกชั้นเป็นแชมป์ สมความปรารถนาจงทุกประการเทอญ
สาธุ